ซึ่งก็ขณะนี้การดำเนินการทุกฝ่าย ก็มีการ ประกาศ แต่งตั้งคณะกรรมการทั้งหมด ยี่สิบ ฝ่ายนะครับ ที่มาร่วมดำเนินการในส่วนนี้ ส่วนงาน พระราชทานนี้ก็ อยู่อยู่ในระหว่างที่ที่จะ เตรียมสถานที่ทุกส่วน คือความเตรียมพร้อมที่จะดำเนินการ คาดว่าการดำเนินการคงจะเสร็จเรียบร้อยดีแต่ที่เป็นห่วงเรื่อง เรื่องส่วนนี้ก็คือ ต่อไปใน ในการที่จะจัดสร้างไอ้ ก็คิดไว้นิดนึง สถูปหรือว่าที่บรรจุศพของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งยังไม่ได้สถานที่ที่จะดำเนินการซึ่ง ในการจัดงานพระราชทานนี้ก็มี เป็นนกหัสดีลิงนะครับ ที่จะอยู่ด้านหลังของศาลาการประเรียนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะสร้างสถูปในอนาคตนี่ก็คงจะ ตรงนี้น่าจะเหมาะสมกว่านะครับเพราะผู้คนมันเห็นได้ชัดเจนกราบไหว้ขณะนี้ก็มีรูปเหมือนของหลวงพ่อได้หล่อมาให้ประดิษฐานตรงนั้นคงจะเหมาะสมนะครับก็ก็มีแค่นี้คร่าวๆก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใน ค่ะในฐานะ ที่ เป็นเจ้าของบ้าน และในฐานะที่เป็นประธานสภาเทศบาลนครอุบลของเรานะคะ ซึ่งเอ่อ เป็นผู้ดูแล โดยตรง เรียกว่าโดยตรงนะคะ เพราะว่า งานนี้นะคะเป็นงานที่ทางทั้งชุมชนนะคะ ทั้งเทศบาลนะคะ จะหลีกหนีไม่ได้เลย เพราะว่าหนึ่งโดยเฉพาะหลวงพ่อ นะคะ ซึ่งท่านมีคุณูปการแก่วัด บ้านนาควายของเรา ซึ่งท่านมาอยู่วัดของเราร่วม สี่สิบ สี่สิบ กว่าปีนะคะ ท่านมาตั้งแต่ สองศูนย์ นะคะ ปีนี้ก็เป็นปี สี่เจ็ด แล้วก็ท่านมาอยู่ สี่สิบเจ็ด ปี แล้วก็ท่านก็ได้มา เอ่อทำ วัดของเราเป็นที่รู้จักนะคะ ท่านเสียสละกำลังทรัพย์กำลังปัญญาของท่านนะให้ทางชุมชนของเราเป็นที่นับหน้าถือตาของชุมชนนะคะ ในการจัดงานครั้งนี้นะคะ พวกเราก็ทำ ชุมชนก็มีมติให้ เป็นงานพระราชทานเพลิงโดยเฉพาะมีเมนลอยให้ท่าน ซึ่งเมนลอยตรงนี้คือมีหัสดีลิงซึ่งเป็นประเพณีของ พระผู้ใหญ่และโบราณ ซึ่งจะทำให้ประชาชนได้รู้จักได้ทราบ ได้มากราบมาไหว้เป็นจะได้เป็นอันที่ให้ ทั้งชาวบ้านทั้งประชาชนให้รับทราบต่อไปว่าการเป็นประเพณีตรงนี้นะคะ มันเป็นยังไง ในด้านอีกอาการจัดงานโตท่านเองในฐานะที่ รับผิดชอบก็ มีหลาย หลายหน่วยงานที่ตัวตัวที่ท่านเองต้องรับผิดชอบ เพราะว่า เออได้ ดูแลมาตลอด ลูกหลานของบ้านนาควายของเราก็เป็นใหญ่เป็นโตเป็นผบทบเป็นผู้กำกับเป็นรองผู้การเยอะแยะซึ่งตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองก็มีความ ผูกพันกับพวกน้องๆนะคะคือลูกหลานของเราก็คงจะได้ช่วยกันทั้งจังหวัดทั้งหน่วยงาน จะเป็นงานที่เป็นงานเอ่อเรียกว่าพระราชทานเพลิงที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดอุบลของเรานะคะ ก็ท่านที่รับทราบนะคะ ก็เชิญเชิญชวนท่านประชาชนนะคะ ให้มากราบไหว้มาร่วมงานนะคะ งานอของหลวงพ่อของเราในครั้งนี้นะคะ ซึ่งท่านจะ นานๆท่านจะได้มา กราบไหว้หรือได้ มามาในงานแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะงานผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งท่าน เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นที่รัก ที่พวกเราสักการะโดยเฉพาะถ้าท่านมาวัดนี้ท่านจะ ถ้าพูดถึงไม่ผิดหวัง ถ้าท่านได้มากราบพระเจ้าใหญ่แสนล้านของเรานะคะ ท่านจะ วัน มากราบครั้งแรกท่านต้องมาครั้งต่อๆไปอีกโดยเฉพาะชวนลูกหลานชวนพี่น้องมากราบไหว้นะคะ เชิญนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียนเชิญ มาร่วมพิธีของท่านนะคะ ดิฉันก็กราบ บอกบุญล่วงหน้านะคะ มาช่วยกันนะคะ บุญบ้านเรานะคะค่ะกราบขอบคุณค่ะ
งานก็ กำกำหนดการ กำหนดการมียี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดรวมสามวันนะครับ ยี่สิบห้าเป็นวันเคลื่อนสรีระ ลงสู่เมรุพิเศษ นกหัสดีลิงอยู่ด้านหลังซึ่ง สร้างขึ้นมางานนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็หลังจาก วันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบหกก็บำเพ็ญกุศล แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดคือวันพระราชทานเพลิงศพนะครับก็จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่โดยได้รับเกียรติจากท่านเจียงกันตินัน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมทสามนะครับมาเป็นประธาน แล้วแล้วก็ทาง ฝ่ายพระสงฆ์ก็ เจ้าคณะจังหวัดนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ซึ่งงานนี้ก็นับว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงก็ขอขอบพระคุณท่านที่ มีส่วนร่วมในการจัดงานพระราชทานครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ขอเติมอีกนิดนึงนะคะว่าเมื่อเกยเมื่อกี้เอ่ยถึงท่านรัฐมนตรีนะคะก็เลยได้ปรึกษากับท่านนะคะซึ่งท่านก็คุ้นเคยกับ ท่านพระครูของเรานะคะท่าน เจ้าอาวาสวัด บ้านนาควายของเราซึ่งท่านก็ได้คุ้นเคยกันมาตลอดไม่ว่าท่านเกียงกตินันท่านการกตินันแล้วก็ลูกหลานนะคะซึ่งอยู่เป็นเป็นเรียกว่าเป็นแม่ทัพนายกองของจังหวัดของเรานะคะแล้ว ทางผู้กำกับตชดกองเมืองนะคะแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรงนี้ท่านก็เคยคุ้นเคยนะคะก็ เรียนเชิญนะคะที่ประชาชนที่จะเข้ามาร่วม กราบไหว้ หลวงพ่อของเรางานวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเชิญท่านมีอะไรต่อไหม
เอ่อผมขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือวัดนาควายเราเนี่ย มีพระที่ล้ำค่านะครับ ก่อนที่จะมาเป็นพระเจ้าใหญ่แสนล้านนี่ มีพระพุทธรูปอีกรูปหนึ่งนะครับซึ่งประมาณค่าไม่ได้ นะครับ ผมเองไม่มีความรู้เรื่อง พระพุทธรูปเท่าไหร่นะครับแต่ที่ทราบจากพระผู้ใหญ่นะครับ ท่านบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นพระเจ้าใหญ่แสนล้านนี่ ท่านบอกว่านี่องค์ที่เป็นพระเจ้าใหญ่แสนล้านนี่ เป็นองค์จำลองนะครับองค์จำลองแต่องค์จริงๆเนี่ย ตอนนี้อยู่ในตู้เซฟครับ มีหลายท่านแนะนำว่าให้เอาไปฝากที่ธนาคาร นะครับ คือไม่กล้าที่จะเอามาตั้งไว้ คณะกรรมการวัดกำลัง ปรึกษาหารือกันอยู่ว่าจะหาที่เก็บ นะครับเพราะว่าท่านผู้รู้เนี่ย บอกไว้ว่าประมาณค่าไม่ได้นะครับ ก่อนที่ท่านพระครูโสพลขันตยาภรณ์จะมาสร้างพระเจ้าใหญ่แสนล้านคือจำลองมาจาก พระพุทธรูป ล้ำค่านะครับ ซึ่งตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็คุยกับผมไว้ไว้ว่า
ขออนุญาตใหม่นะจะปิดปิดเวทีนะครับ ขออนุญาตปิดนะทำให้ผมสัมภาษณ์ ครับทั้งหลายทั้งปวงนะครับที่ท่านได้ให้ข้อมูลมาต้องกราบขอบพระคุณนะครับตั้งแต่ท่านชมเย็นท่าข้ามแล้วก็ฝากกราบขอบพระคุณครอบครัวท่านด้วยเพราะท่านครอบครัวท่านไม่ได้มาแต่ท่านมาคนเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้ว ท่านมาสืบสานมรดกของอุบลให้วัดนาควายมีความเจริญรุ่งเรืองและสืบทอดต่อไปเรื่อยๆและถือว่าเป็น พุทธศาสนิกชนที่มีคุณค่ามากสำหรับชาวอุบลทุกคนก็คงจะประทับใจ ในผลงานของท่านผมอยากจะฝากนิดหนึ่งว่ากรรมการทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสได้สร้างสิ่ง อาคารต่างๆปลูกสร้างต่างโดยธรรมเนียมเนาะราชการเราก็จะ ใช้